ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะคะ
ครับ
ค่ะ ตกมันแล้วนะคะ ตกมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พ่อใหญ่ของเรา เนี่ยค่ะ ไหลออกสองขมับสองข้างเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ดูนะคะ นี่นะคะ ตกมันแล้วนะคะ ตกได้ประมาณกี่วันแล้ว
ไปหาเราไปหาเราขอบคุณ
ตกได้กี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วครับผม
หลายวันแล้วนะคะ ดูนะคะ ตรงเขาเรียกว่ากระจูนะคะ ตรงนั้นไหล
เอา
ไหลมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำกันนะคะ ไปเลยค่ะ ไปลงน้ำเลยนะคะ ตกมันทั้งปีนะคะ ปีนี้พ่อใหญ่
เดี๋ยวแยกไปตัวเดียวก็จะ
ค่ะ ถ้าแยกไปตัวเดียวก็น่าจะหายนะคะ เพราะที่บ้านทลาดนะคะ ช้างตัวเมียค่อนข้างจะเยอะนะคะ
สาวเยอะครับสาวเยอะ
สาวเยอะ ผู้สาวซ้ำน้อยเยอะนะคะ <laughs> พ่อใหญ่ก็ได้ตกมัน มีสาวๆไม่ได้ตกมันนะคะพ่อใหญ่ เราไปอาบน้ำกันนะคะ นี่นะคะพ่อใหญ่ เพื่อนพ่อใหญ่นะคะ ที่พ่อใหญ่มีเพื่อน เยอะมากเลยไม่เหงานะพ่อใหญ่ นี่นะคะ น้ำก็ค่อนข้างมาเยอะแล้วนะคะ น้ำนะคะ นี่นะคะ เป็นทะเลเลยนะคะ น้ำ ปีนี้ถือว่าวิกฤตหนักกว่าทุกปีนะคะ ปีนี้ค่อนข้างจะหนักเลยนะคะ น้ำมาเยอะมากค่ะ น้ำก็เยอะพ่อใหญ่ก็ตกมันนะคะ ค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะพ่อใหญ่เล่นน้ำตรงนี้เลยนะคะ
เรือครับเรือ
กินน้ำก่อน ให้กินน้ำก่อนนะ เดี๋ยวไปเล่นอีก สระตรงนู้นนะคะสระ ใหญ่มาก กินน้ำก่อนพ่อยาย แต่ไม่บวมนะคะ
เก่งเก่งเขี้ยวยามลงไปเลยเก่ง
ยังไม่บวมนะคะขมับแต่ว่ามีน้ำมันไหลออกนะคะ จะสงสารคนดูสงสารช้างดีนะคะ ปีนี้ทั้งปีเลย
หาประสบการณ์ครับยากหายาก
ใช่หญ้าก็หายากนะคะ ช้างก็ตกมันหญ้าหายากมากนะคะ ทั้งวัว ทั้งช้างทั้ง
การได้ฐาน
สัตว์ทุกชนิดเลยนะคะ หายากมากนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมหมดนะคะ
ปวดหัวได้ไหม กินแล้วนั่งไหนน่ะ กินแล้วครับป๋า ลงไหนลงทางนี้บ่ หาลงมาเจ้า
หญ้าก็หาลำบากมากนะคะ ว่าน้ำเอาไปหมดเลยนะคะ ไปลงน้ำกันเลยพ่อใหญ่ ค่ะ พ่อยาย ปีนี้ถือว่าวิกฤตหนักมากเลยนะคะ น้ำท่วม
ยายบุญมีก็กลัวนะครับ พ่อใหญ่
อ๋อนนยายบุญมี
เอ้า
นู่นนะคะ ยายบุญมีจะไปลงน้ำก่อนนะคะ
เอา
คุณยายให้คุณยายลงน้ำก่อนเพราะคุณยายกลัวพ่อใหญ่
โอ้สองข้างเลยครับเอา
ค่ะ
เจอข้างนี้เอา
แต่ว่าไม่บวมนะคะ
นี่ข้างนี้มาดูข้างนี้ครับนี่จะมี เอ๊ะ เอา
เอ้ยน้ำมันกระเด็นเลย
เห็นครับ
เอา ตกตลอดปีเลยพ่อใหญ่เอ้ย
เอา
รับงานไว้ก็ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปรับงานไว้
ทีมงานไปแห่ที่
ใช่ค่ะ
หนองบัวลำพูแล้วก็
ทีมงานไปแห่ที่หนองบัวลำพูก็ไม่ได้ไปนะคะ
วันที่14ว่าจะไป
ค่ะ
บัวใหญ่นะครับโคราชก็ไม่ได้ไป
วันที่ 14ที่โคราชก็ไม่ได้ไปนะคะ
เอา
พ่อใหญ่นี่ มีงานทีใดตกมันทุกทีนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ไม่ได้ไปต่างจังหวัดเขาทุกทีครับนอกจากไปทัวร์
ไม่ค่อยได้ไปต่างจังหวัดนะคะ โอ้ยลมหนาวพัดมาแล้วนะคะ วันนี้มีลมนะคะ มันจะเป็นลมหนาว เดี๋ยวให้คุณยายบุญมีเล่นน้ำเสร็จแล้วก็จะไปเล่นต่อจากคุณยายนะคะ ถึงสระน้ำแล้วลงไปเลยพ่อยายไปอาบน้ำ นี่นะคะ
ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับอาบตรงไหนก็ได้
ใช่ค่ะ แต่ว่า ก็ลงในสระที่เดิมนี่นะ
ที่สุดแล้วของเรา เป็นของนะครับ
ปีนี้ถือว่าวิกฤตหนักนะคะน้ำเยอะมากนะคะ ผ่านมาในรอบ30 ปีเลยนะคะน้ำ ไม่เคยเยอะขนาดนี้นะคะแล้วพ่อใหญ่ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว เย็นสบาย นะ พ่อใหญ่ ล้างหน้าล้างหน้าพ่อใหญ่ ล้างหน้าออก เออมุดมุดมุดแล้วนะคะ ตกมันตลอดทั้งปีนะคะพ่อใหญ่ของเรา เย็นสบาย ดูนะคะ น้ำเยอะมากเลยนะคะ ปีนี้หญ้าก็หาค่อนข้างจะลำบากนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมหมดเลยนะคะ ทั้งวัวทั้งควาย ชาวนาก็ข้าวก็ ไปกับน้ำแล้วนะคะ ข้าวก็ไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะ ปีนี้ ข้าวไปกับน้ำหมดเลยนะคะ หญ้าพ่อใหญ่ก็ไปกับน้ำหมดนะคะ มุดมุดพ่อใหญ่ มุดน้ำ ขึ้นมาแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วขึ้นฝั่งแล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มา
ได้กินตัวเมียครับ
อ๋อได้กินตัวเมียพ่อใหญ่
ได้กินเลย
อยู่นี่มีแต่สาวๆนะคะ ไปที่หลักกัน อันนี้จะเอาไปล่ามที่ไหนในบ้านหรือว่า
ครับ
เอาไปไว้ในบ้าน
ฮะ
เอาไปล่ามที่ไหน
ณตอนนี้ครับในบ้านไม่นอนครับ
อ๋อเอาไว้ในบ้านไม่นอนนะคะ
เอาไว้บนเนินของไอ้เจ๊หมื่นเจ๊หมื่น
ค่ะ
หลักเจ๊หมื่นครับผม
ออกมาล่ามที่ข้างนอกนะคะ ที่หลานข้างนอกนะคะ
ข้างในไม่นอน
เพราะว่าข้างในพ่อใหญ่ไม่นอนนะคะ ที่บ้านของควานนะคะ
มาข้างนอก
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ ไม่นอนนะคะเราก็เลยเอามาไว้ที่ข้างนอกนะคะ เราไปที่หลักกันเลยนะคะ มาถึงหลักแล้วนะคะ
มาจากไหน
นี่นะคะ หลักที่พ่อใหญ่ นอนยามกลางคืนนะคะ นี่นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ เพราะว่าเอาในไว้ในบ้านขวัญอ้วนไม่นอนนะคะ
ข้างในไม่นอนครับผม ตรงนี้นอนดีครับ
นี่ค่ะเอามาไว้ข้างนอกนอนหลับสบายนะคะ นี่นะคะ พาพ่อใหญ่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอ๊ะเตียงกับยุคขางกันดิ
ยาก็ค่อนข้างหายาก
เอ๊ะเตียงที่เตียงกับยุคข้างนอกกัน
มากนะคะยา แต่ก็พยายามหามาจนได้นะคะพ่อใหญ่เพื่อให้พ่อใหญ่ได้กินนะคะ นี่ โอ้ยลมแรงมากเลยนะคะ เราต้องใส่ปลอกให้พ่อใหญ่นะคะ
เราไปทั้งหมกพงอยู่ ลำบากครับผมลำบากเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องที่อยู่นะครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับผม
ลำบากทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องที่อยู่นะคะ
ว่าจะไปขอนะครับ ขอหลวงตาอยู่วัดนะครับ
ลำบากนะคะเพราะว่าน้ำท่วมนะคะ ใส่ปลอกให้พ่อใหญ่ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอ ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากันไปพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ